ครับกลับมาช่วงสองรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับในตอนที่สองเราจะคุยประเด็นในเรื่องการร้องเรียนจากนางเอ้ยคำตะวงและนายเดชคำตะวงนะครับถูกคนมีสีบุกรุกที่ดินนะครับซึ่งวันนี้เราจะขอสัมภาษณ์ลูกสาวนะฮะ
ครับเดี๋ยวเล่าสักนิดหนึ่งครับเรื่องนี้
ซึ่งซึ่งขออนุญาตนิดนึงฮะก็คือนางประพิมพรเดี่ยวสมคิดหรือคุณมนซึ่งจะเข้าสายและให้ข้อมูลกับเรานะครับในตรงนี้เนี่ยขออนุญาตต่อสายไปเชิญครับท่านนายกมีอะไรเพิ่มเติมครับ
อ่าอย่างนี้ฮะในในเรื่องนี้กลางเดือนที่แล้วก่อนก่อนปีใหม่ก็มี ทาง ครูครูครูประพิมพรนะโดยส่วนมากเขาเป็นตัวแทนของเป็นผู้รับมอบอำนาจจากบิดามารดาเนาะ
ครับ
ทำเรื่องร้องเรียนมาที่สมาคมฮะว่าได้รับความไม่เป็นธรรมการบุกรุกที่ดินจากคนมีสีผมผมก็ลงไปนะฮะผมก็ทีมงานลงไปประมาณสามวันนะสองสามวันเพื่อไปหาข้อเท็จจริง ซึ่งก็ได้ข้อเท็จจริงมาค่อนข้างสมบูรณ์แบบอยู่ฮะวันนี้เราก็เลยจะมาออกบอกเล่าให้ให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็ได้ต่อสายครูมนอยู่ในสายครูมนอยู่ในสายแล้วนะครับคุณบอกพิมพรเดี่ยวสมคิดหรือครูมนชื่อเล่นครูมนนะฮะครูมนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน
ครับมันมีความเป็นมาอย่างไรครับในเรื่องของประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะท่านนายก
เดี๋ยวครูครูเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังหน่อยฮะอ่าครับ
เอ่อความเป็นมา เอาเอาคร่าวๆนะคะท่านนะคะแต่คร่าวๆก็คือที่ดินดังกล่าวของพวกเรานะคะเอ่อเรามันเป็นสคหนึ่งเดิมเป็นสคหนึ่งซึ่งมันเป็นสวนใบชานะคะสคหนึ่งสวนใบชานี่ได้มาตั้งแต่พศ
ครับ
สองสี่เก้าแปดค่ะเดิมเนี่ยบิดาของของพวกเราเนี่ยซื้อมาจากในกอนะคะเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอะค่ะในราวปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยสิบสามถึงสิบสี่เนี่ยค่ะ บิดาก็อนุญาตให้หน่วยงานหน่วยหนึ่ง นะคะมาสร้างสำนักงาน สร้างบ้านพักเพื่อที่จะทำการสำรวจเขื่อนโดยการสร้างอาคารบ้านพักอาคารเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในในที่ดินของบิดาด้วยค่ะ
ครับ
ต่อมาค่ะต่อมาเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลูกของบิดาของพวกเราก็คือเป็นน้องชายนะคะ
ครับ
ชื่อนายศักดิ์ชัยคำตะวงนะคะ รู้พวกเรารู้ว่าหน่วยงานว่าหน่วยงานที่มาขออาศัยอยู่ตรงเนี้ยท่านไม่ได้ทำอะไรละผลประโยชน์ก็ไม่มีละไม่ได้สร้างเขื่อนไม่ได้ทำอะไรเลยพวกเราก็เลยทำหนังสือขอที่ดินคืนนะคะจากหน่วยงานนี้นะคะ
ครับ
หน่วยงานที่ว่านี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะท่านหน่วยงานนี้คือหน่วยงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ
ตอนตอนตอนเรียนถามนิดนึงตอนที่การไฟฟ้ามาก็ได้ทำทางบิดาได้ทำหนังสือสัญญาในการยินยอมให้ทางการไฟฟ้าใช้ที่สาธารณใช้ที่ทำประโยชน์มีทำหนังสือไหมฮะ
ค่ะ นั้น อ่าตอนตอนที่ท่านมาขออยู่อาศัยอยู่เนี่ยอ่าบิดาเป็นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็เห็นว่าหน่วยงานไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
มาอยู่ตรงนี้ชาวบ้านและก็บิดาก็จะมีผลประโยชน์ก็คือจะให้ให้ชาวบ้านอ่ะบิดาก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยมาทำงานตรงนั้นด้วยนะคะ
ที่เราถามเนี่ย
ไปไปคุยกันค่ะไปคุยไปคุยกันแบบปากเปล่าค่ะที่ที่บ้านกำนัน
หรือแค่วาจา หรือแค่แค่แค่วาจาไม่มีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะค่ะค่ะไปคุยกันที่บ้านกำนันเก่าอะค่ะท่าน
อ่า บ้านกำนันสมัยก่อนคงคงคงไม่ได้ทำไว้ขนาดนั้น
สมัยก่อนค่ะสมัยก่อนไปทำตรงนั้น
ครับแต่ก็มีมีเขียนแผนที่อะไรกันเรียบร้อย
โอเค อ่าเชิญต่อฮะอ่าเชิญ
ค่ะค่ะโดยอ่าโดยที่ท่านมาอยู่ตรงนั้นนะท่านก็ทำแผนที่ค่ะท่านหน่วยหน่วยงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะมีแผนที่โครงการอยู่นะคะแล้วก็มีรั้วรั้วรอบเลยค่ะรั้วลวดหนามท่านจะทำ
อืมคนที่ อืม
อืม
รั้วรอบหนามอ่านอกรอบบริเวณของเราเลยค่ะ
ครับครับ
ที่อาศัยอยู่ตรงนั้นค่ะค่ะ
ใช้เวลากี่ปีที่ที่อยู่มาตรงนั้นมา
ค่ะ
อ่าให้ให้อยู่กี่ปีฮะ
เอ่อให้อยู่จนถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอ่ะท่าน
อืมครับต่อ
ค่ะ
ก็
ครับ
อยู่อยู่นานเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่ค่ะค่ะที่เราเราไม่ได้เรียกร้องคืนก็คือตอนนั้นเห็นว่าหน่วยงานไฟฟ้าเนี่ยท่านจะมีเขาจะมีอุปกรณ์ของไฟฟ้าบางส่วนอยู่ในที่ดินของเราด้วยค่ะเขาฝากไว้อย่างนั้นก็เลยจ้างจ้างอดีตจ้างอดีตผู้อดีตผู้ทำงานของการไฟฟ้าอดีตผู้จ้างเก่าอะค่ะเฝ้า
ก็ สามสิบสี่สิบปีนะฮะ
ครับ
อยู่
อืมให้
อืม
ค่ะ
มาเฝ้าเฝ้าอุปกรณ์ใช่ไหมฮะ
เฝ้าอยู่ค่ะเฝ้าอุปกรณ์อยู่โดยโดยอดีตคนงานคนนี้ได้รับค่าจ้างเดือนละห้าพัน
อืม
เดือนละห้าพันซึ่งอดีตคนงานคนนี้สมัยที่การไฟฟ้ามาอยู่ใหม่ๆเขาเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ไปขออนุญาตไปขออนุญาตพ่อที่บ้านกำนันด้วย
เพื่อที่จะขอใช้ใช้ที่ดินดังกล่าวถูกไหม
ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วแล้วทำยังไงมันถึงเกิดเรื่องได้ขนาดคุณมีคุณจ้างคนเฝ้าเนี่ยแล้วเรื่องมันเกิดยังไงมันปัญหามันถึงเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเชิญครับ
อ่าตอนตอนที่จ้างคนเฝ้านี้เราก็ทำหนังสือขอคืนที่ดินนะคะ
ครับ
ขอคืนที่ดินไฟฟ้าไฟฟ้าก็มาขนของขนอุปกรณ์ออกไปหมดแล้วค่ะ
ครับ
ออกไปในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะ
ครับ
แต่อดีตของคนงานคนนี้ไม่ยอมออกในในกอคนนี้ไม่ยอมออก
เพราะอะไรก็ถือว่า ก็เขาใช้สิทธิ์อะไรอยู่อ่ะ
ไม่ยอมออกจากที่ดินค่ะเขาไม่ยอมออกที่ดินค่ะพวกเราก็เลยฟ้องขับไล่ค่ะท่าน
อืมแล้วเขาเอาสิทธิ์อะไรมาอยู่อ่ะ
ฟ้องขับ
เขาถือว่าหรือว่าเขาเขาถือว่าครอบครองสิทธิ์เหรอ
เขา ไม่ใช่ค่ะตอนแรกเขาอ้างว่าเขามาอยู่เฝ้าให้การไฟฟ้า
อืม
ค่ะเพราะว่าเขาอ่าตอนที่ไฟฟ้าออกไปเนี่ยไฟฟ้ายังไม่ได้รื้อป้ายออกไปค่ะป้ายของโครงการพืชกับป้ายไอ้สวนสถานที่ส่วนราชการห้ามเข้าตรงนี้ห้ามยังไม่ออกไปค่ะเสาธงก็ยังไม่เอาออกไปเสาธงชาติก็ยังอยู่
ครับ
อ่า
แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
อ่าในกอค่ะ
ตอนตอน
ตรงนั้นอยู่หมดเลยค่ะและในกอคนนี้ก็อยู่บ้านพักอยู่บ้านพักของไฟฟ้านะคะ
อ๋อตอน
อาศัยบ้านพักและอาศัยป้ายต่างๆของไฟฟ้านี่ทำมาหากินซึ่งพวกเราตอนแรกก็ยังไม่รู้ค่ะว่าเป็นจริงหรือเปล่าพอพวกเราทำหนังสือคืนขอคืนปุ๊บการไฟฟ้ามาขนของปุ๊บนายคนนี้ไม่ออกพอไม่ออกปุ๊บพวกเราก็เลย
ฟ้องกลับไล่
ฟ้องขับไล่เขา
อ่า
ค่ะฟ้องขับไล่ฟ้องขับไล่ทั้งสามศาลค่ะฟ้องขับไล่ให้ออกค่ะทั้งสามศาลให้ให้นายกคนนี้ออกพร้อมทั้งบริวาร
ศาล ศาลตัดสินว่าไงฮะ
อ่า
ครับ
แต่ช่วงที่ว่าฟ้องออกอะนายกก็ยังไปเอาไปไปสมคบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ครับ
มากลั่นแกล้งพวกเราค่ะมากลั่นแกล้งพวกเราโดยที่ว่าอาหาว่าพวกเราเนี่ยบุกรุกป่าสงวน
อืม
บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติพวกเราก็ต่อสู้ค่ะ
อืม
ต่อสู้จนชนะคดีถึงที่สุด
อ่า
อัยการสั่งไม่ฟ้องพวกเราขั้นเด็ดขาดพวกเราก็เลยฟ้องต่อฟ้องขับไล่ในขันต่อในในขอนี้ต่อค่ะ
อ่า
ครับแล้วเอาที่ที่ที่ดินจำนวนสิบกี่ไร่ครับคุณคุณมน
จนสามศาล ที่ดินที่เขาบริเวณที่เขาอยู่นะประมาณสิบสี่ไร่ครึ่งค่ะท่านแต่บริเวณสวนใบชาของของบิดาของพวกเรานั้นมีทั้งหมดทั้งทั้งที่ไฟฟ้าอยู่นะรวมทั้งหมดประมาณหกสิบห้าไร่
อ๋อ อืมคือคือการไฟฟ้าแบ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแบ่งมาเช่าสิบสี่ไร่
โอ้ คุณมาวินพรผมขอไล่ประเด็นนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็ในเมื่อคุณมีหมายศาลชนะคดีหมดแล้วถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ทั้งอัยการอัยการหมดแล้วถูกไหมฮะทีนี้เรียนถามว่าไอ้ที่สคหนึ่งเป็นเป็นลักษณะแบบไหนครับ
ถูกต้องค่ะ ที่สคหนึ่งที่สคหนึ่งสมัยก่อนเขาเขียนประมาณการไว้แค่สองไร่หนึ่งงาน
อ่า
แต่บริเวณของเรานะมีทั้งหมดหกสิบห้าไร่ตอนที่เราฟ้องในในในขอเนี่ยค่ะเราไม่ได้ฟ้องทั้งหมดเราฟ้องแค่สองไร่หนึ่งงานที่ในขอกับบริวารอยู่อาจเป็นสคหนึ่งเรากำลังจะยื่น
อ๋อโอเค
ปัญหาคือตอนนี้ปัญหาประเด็นที่เขาร้องมาคือผู้มีสีของรัฐเข้าไปบุกรุกที่เขาตอนนี้เขากำลังฟ้องอยู่กำลังฟ้องอยู่นะฟ้องฟ้องผู้มีสีเนี่ยที่ไปไปบุกรุก
ทำโฉนดค่ะ
ที่จริงที่มีสีมันจะไปบุกรุกได้ไงนะผมก็แปลกอย่าง
มัน มันมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยที่ผมไปไปมาคือพอญาติของนายกเนี่ยไม่ยอมออกทายาทอ้างว่าตัวเองไม่ใช่บริวารก็อยู่ต่อ
อ่า อืม
ทางนี้ก็ยื่นฟ้องให้ออกนะญาติทายาทก็ไปดึงผู้มีสีกลุ่มหนึ่งเข้ามาก็เหมือนเข้ามาข่มขู่มาจะมาสร้างรีสอร์ทรีสอร์ทที่ผมจำไม่ได้นะ
คนมีสีจะมีอำนาจอะไรที่จะเข้ามาข่มขู่ถูกไหม
ก็ก็เข้ามาสร้างเลยล่ะ
คุณครู
เข้ามาสร้างเดี๋ยว research ภาพขึ้นหน่อยนะ
อะไรคะท่าน
อ่าครูครูมนเล่าต่อว่าผู้มีสีเข้ามายังไง
ผู้มีสีเข้ามาเข้ามาในขณะที่เราฟ้องฟ้องบริวารต่อค่ะเพราะว่าลูกลูกสาวของนายกเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่ใช่บริวารพ่อ
อืม
แล้วเขาก็ยื่นในกรณีพิเศษว่าไม่ใช่บริวารศาลชั้นต้นบอกว่าเป็นเป็นบริวารให้ออก
ภาพภาพ research ไปไวๆนะไปไปถึงภาพเลย
แต่ ค่ะแต่แต่ในเอ่อนางนางคอเนี่ย
คลิกไปที่ภาพเลย
อ้างว่าไม่ใช่บริวารและอ้างว่าพื้นที่เนี่ยอยู่คนละแปลงกับพ่อแต่ที่จริงอยู่ในในรั้วของพวกเราหมดที่ไฟฟ้าเขาทำแผนที่ไปหมดอะค่ะ อยู่ในบริเวณที่ไฟฟ้าขออนุญาตพวกเราหมด ในแผนผังแผนที่ของไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ แล้วก็เขาก็ในเขาก็ชนะคดีในเรื่องที่ว่าไม่ใช่บริวารในศาลอุทธรณ์ขอชนะ
อ่านี่ฮะ
อืม
คดีในศาลอุทธรณ์ว่าไม่ใช่บริวารเขาก็ดึงตำรวจมาเลยค่ะดึงตำรวจซึ่งเป็นเพื่อนของน้องสาวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
อืม ครับ
ค่ะก็ก็มาข่มขู่พวกเรามาข่มขู่ด้วยการอ่าตำรวจคนนี้สั่งรั้วรั้วลวดหนามสั่งเสาปูนเอาคนงานมาเจาะพื้นที่ดินแล้วก็ทำเสารั้วทำแนวรั้วใหม่ทั้งหมดโดยว่าตำรวจคนนี้มายืนคุมด้วยค่ะแต่งแต่งชุดครึ่งท่อนมายืนคุม
แล้วทางคุณครูดำเนินการยังไงต่อครับ
หนูหนูก็ไปอ่าพวกเราก็ไปแจ้งความค่ะไปแจ้งความว่าพวกเขาเป็นผู้บุกรุก
อ่าแล้วตำรวจว่าไง
แจ้งความตลอดแต่ตำรวจบอกว่าให้ไปพูดกันเองไม่รับแจ้งความ
คือคือคือพูดง่ายได้
ให้ลงแค่บันทึกประจำวัน
ได้ทำเรื่องร้องเรียนนายตำรวจคนนี้ไปไปหลายที่แต่เรื่องไม่มีความคืบหน้า
ค่ะ
ร้องเรียนไปที่ไหนบ้างครับ
ร้องเรียนร้องเรียนหน่อยที่ค่ะท่านทั้งหน่วยงานของของตำรวจคนนี้อยู่ทั้งตำรวจแห่งชาติค่ะทั้งโรงพักแม่ปิงโรงพักแม่แตงร้องเรียนหมดอะค่ะท่าน
แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าไงฮะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ให้สำนักงานตำรวจพื้นที่เป็นผู้ตรวจสอบ
แล้วได้ได้ผลยังไงบ้าง
เงียบค่ะท่าน
คืออย่างนี้ผมแนะนิดหนึ่งคุณครูก็ในเมื่อร้องสตชไปแล้วเนี่ยก็ร้องใหม่เลยไปร้องไปที่จเรตำรวจถูกไหมเรื่องงาน
ค่ะ
อ่าครับ
วินัยนี่นะ
ครับมันมันก็ลองได้ตัวนี้ฮะ
ต้องไปเจรเจรตำรวจจะไปดูเรื่องเนี้ยเรื่องวินัยวิเรื่องของพฤติกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยความเหมาะสมหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ทีนี้ ทีนี้ รู้ สองวันที่แล้วไปขึ้นศาลนะที่ที่ผมโทรไปสอบถามเพิ่มเติมก็ฟ้องนายตำรวจคนนี้ไปแล้วที่ศาลศาลก็สั่งสอบว่าคุณเข้ามาในที่คุณเขาได้ยังไง
อาเชิญต่อครับคุณคุณครูมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะ อ่าเขาเขายังเอาที่ดินของเราไปประกาศขายด้วยนะคะท่านตำรวจคนเนี้ย
อ๋อยังมีการไปขึ้นป้ายประกาศขายใช่ไหมครับ
ค่ะเอาที่เอาพวกเราเอาของที่อันที่ดินของเราไปขึ้นป้ายประกาศขายแล้วก็ยอมรับในศาลว่าเป็นป้ายที่เขาทำขึ้นมาเองประกาศขายว่าที่หนึ่งไร่หมายบังคับคดีคดีติดหมดแล้ว
อ๋อนี่ไง ก็คนมันคนมารังแกฮะ
มี มีถ่ายภาพใหญ่ๆขึ้นหน่อยแล้วส่งมาให้ทางสมาคมจะได้กระจายสัมพันธ์หน่อยจะได้เห็นภาพว่า
มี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 ครับผมเก็บมาหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้น
ชี้แจงครอบครองว่าตรงนี้พื้นที่ของท่านไม่เกี่ยวกับบุคคลใดอะไรอย่างนี้มีมีมีทำชี้แจงแล้วใช่ไหมในในพื้นที่เลยอ่ะ
ค่ะค่ะเราทำหมดแล้วค่ะท่านเราทำไปติดหมดแล้วค่ะ
ถูกไหม เหรอ
คือรายละเอียดค่อนข้างเยอะที่ผมลงไปมา สองสาม วันเนี่ยนะฮะก็เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะหมดอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่รีเสิร์ชภาพไม่ทันเดี๋ยวก็ได้พูดเรื่องนี้ในคราวต่อไปเดี๋ยวจะหาความคืบหน้าแล้วก็ความจริงให้ปรากฏในคราวต่อไปนะคุณมนเนาะซึ่งทางสมาคมผู้สื่อข่าวเราเมื่อรับรองเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อ่ะผมก็พยายามเข้าเข้าไปติดตามหาข้อเท็จจริงแล้วก็พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รู้รับรู้ความจริงเพื่อคืนความยุติธรรมอ่ะเนาะก็เข้าใจว่าผมตามที่ผมเช็คทุกละเอียดทั้งเช็คทั้งที่ดินที่อะไรเนี่ยเขาก็ครอบครองมาถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ปัญหาคือขนาดฟ้องศาลศาลสั่งขับไล่แล้วก็ยังมีการไปเอาบุคเอาบุคคลมีสีเข้ามาในให้มีส่วนร่วมในที่ตรงนี้ซึ่ง
ค่ะค่ะได้ค่ะท่าน
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่ผมเข้าใจว่าแน่นอนประชาชนธรรมดาก็ต้องกลัวนะเพราะพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ทุกลุกกันดารอยู่ไม่ได้สะดวกสบายเท่าไหร่ซึ่งทางสมาคมเราก็ยินดีที่จะติดตามเรื่องนี้แล้วก็หาความเป็นธรรมให้กับทางครอบครัวคุณมนต่อไปนะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณครูที่ให้ข้อมูลครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะท่านขอบพระคุณค่
ครับ
ครับครับสวัสดี
ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับทางรายการเราถือว่าสมาคมเราจะดำเนินการตามเรื่องนี้ไปว่ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะมารายงานให้ท่านผู้ชม
ช่วง ครับ ครับ ได้ทราบต่อไปครับ
นะครับรับทราบต่อไป
ครับ
นะครับเดี๋ยว
ช่วงหน้า
ช่วงต่อไปเรามาคุยในเรื่องช่วงสุดท้ายของรายการ
ครับ งานบุญ
เกี่ยวกับเรื่องของงานบุญนะครับพักเบรกสักครู่ครับ
ครับ